นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่เยอะแยะ มากมาย อันนี้เขาเรียกเห็ดแดงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย แดงนี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่นี่นี่ เห็ดแดงเขาละเขาละเขาละ เห็ดแดงพ่อแม่พี่น้องเอา นี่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  แดง นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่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  หยิบเอาดีกว่าหยิบเอาดีกว่า เอาใส่กระเป๋าดีกว่า เห็ดเยอะแยะนะครับผมแต่ว่าบ่าวต้อยเหยียบจน มุ่นอุ้ยปุ้ยนู่นแหละพ่อแม่พี่น้องนะ หาต่อหาต่อพี่น้องหาต่อ ค่อยๆหานะครับค่อยๆหา มันจะเหยียบเอา ค่อยๆหาไปนะพี่น้อง ลูกป่าก็ต้นไม้ใบ ใบหนานะครับรกลุงลังเลย นี่เห็ดนี่เยอะแยะ เยอะแยะนะครับเห็ดนี่ไม่เอาดีกว่า ปล่อยไปดีกว่านี่เห็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมปล่อยไปน้องเห็ดทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่ นี่เห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่เห็ดทั้งนั้นเลย แต่มันไม่เอาไม่เอา ไม่เคยเห็นกลัวจะเป็นเห็ดผีเบื่อ เอาอีกแล้วเจออีกแล้วเห็ดเหลืองนี่เจออีกแล้วนี่เห็ดเหลืองนี่ เห็ดเหลืองนี่พี่น้อง นี่แบบนี้เห็ดเหลือง ไม่เอากินไม่ได้เห็ดเหลืองกินไม่ได้ ถ้าเห็ดแดงแบบนี้กินได้ครับถ้าเห็ดแดงแบบนี้เห็ดแดงดีกว่า เห็ดแดงเห็ดแดงนะครับผมพี่น้องเห็ดแดง เห็ดแดงมันก็เปื่อยแล้วพี่น้อง มันเกิดตั้งนานแล้วมันก็เปื่อย เห็ดแดงกำลังเกิดนะครับตอนนี้นี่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 พ่อแม่น้องกำลังเกิดนี่ มันกำลังเป็นตะเอ้อเลยนะครับขบเปาะนะพ่อแม่พี่น้องนะขบเปาะตะเอ้ออยู่ นี่นี่นี่ ฝั่งนู้นก็มีครับผมนี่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  ดูฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย ไม่กลัวอะไรนะครับกลัวเจ บ่าวต้อยจะเหยียบเห็ดมุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับผมเพราะว่าบ่าวต้อยฉายาเหยียบเห็ดนะครับผม ไม่ใช่ฉายาหาเห็ดนะฉายาเหยียบเห็ด มันจะมุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ดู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 นี่นี่ครับผม ดอกหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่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 โอ้ย เก็บเอาดีกว่าเก็บเอาดีกว่าพี่น้อง โอ้ ฉายา เหยียบเห็ดเขาละบ่าวต่อยกกอกครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อืม แต่หาเห็ดก็ได้เยอะอยู่นะ เต็มกระหยังนะพ่อแม่พี่น้องไม่กระจอกนะ มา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 พ่อแม่พี่น้องมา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  โอ้โห นี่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 เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดอะไรนี่เห็ดผึ้งหรือเปล่าเหลืองเหลืองแบบนี้ ใช่หรือเปล่าเห็ดผึ้งหรือเปล่า อย่ากินนะเดี๋ยวเบื่อนะ พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบื่อนะ โอ้ยถ้าเป็นเป็นเมือกเยอะครับผมเป็นเมือกเยอะไม่เอาดีกว่า สามดอกเอาไว้นี่ดีกว่า เป็นเมือกเยอะ ไม่เคยเห็นด้วย ไม่รู้เห็ดอะไรเป็นเมือก ไม่เอาไม่เอา เอา เจออะไรเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดละโงกก็ออกด้วยโอ้ย เห็ดละโงกก็ออกด้วย เอานะครับเห็ดละโงก ลูกกล่อง ทำไมหน้านี้ทำไมมีเห็ดละโงกด้วย เออแปลก ทำไมมีเห็ดละโงกแบบนี้พ่อแม่น้องมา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  มาเจอเห็ดละโงกดอก ดอกอูมนะครับดอกจูม โอ้ เนาะ ดูพ่อแม่พี่น้องเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกดอกจูม ดอกอูมพ่อแม่พี่น้องนะดอกกำลังขบเปาะ กำลังตะเแตะแอะนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะมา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  โอ้ได้เห็ดละโงกหมานแล้วหมานแล้ววันนี้หมาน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  ได้เห็ดละโงกเอาไปแกงดีกว่า อืม ไม่มีเพื่อนมันนะ ปกติมันจะมีเพื่อนนะพ่อแม่พี่น้องนะ เพื่อนมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ้าว ไม่เห็นเพื่อนมันเลยนะครับเห็นแต่เห็ดแดงครับผมนู่นนู่นนู่นเห็ดแดง เห็ดแดงนี่เห็น แต่ไม่เอา หาเห็ดละโงกดีกว่า อยากกินแกงเห็ดละโงก พ่อพี่น้องนะอยากกินแกงเห็ดละโงก เดี๋ยวมาจ้องดูเห็ดละโงกดีกว่า มันใช่หรือเปล่าเห็ดแดง ดอกใหญ่เอาไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องนะเอาไว้ก่อน หาเห็ดละโงกไปแกงดีกว่า โอ้ ไม่รู้นะครับผมโอ้เห็ด อย่างเยอะเลยนะครับผม อย่างเยอะเลยเห็ดเนี่ย อยากหาเห็ดละโงกไว้แกงนะครับ เห็ดแดงมันอร่อยครับโอ้ กิ้งกือมากินแล้วครับผมเนี่ย กิ้งกือมากินแล้วเห็ดแดง โอ้ย นี่นี่มันอร่อยนะครับผมกิ้งกือก็กินเรียบร้อยแล้ว โอเคไม่เป็นไร เห็ดมีเยอะแยะนะครับผมพ่อแม่น้องไปหาดอกใหม่ดีกว่า ไปเอาดอกแดงดอกใหญ่นั้นดีกว่า โอ้ไม่กลัวอยู่แล้ว โอเค นี่นะครับผม เอาดอกแดงๆดีกว่า นี่ครับผมดอกแดงๆเยอะแยะ แล้วเอาดอกแดงดีกว่า พี่น้องนะมาเอามาเอาดอกแดงนี่นี่นี่ โอ้ย ดอกแดงไม่สวยกว่า เตาะเอะแตะแอะอยู่นะครับผมพอไหมน้องนี่นี่ดอกแดงดอกแดงดอกแดง นี่นะครับผม เอาดอกแดงดีกว่าเก็บเอาดีกว่า พอพี่น้อง ได้แล้ว นี่นี่นี่เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้โห ทำไมเห็ดแดงมันเยอะจังเลยเห็ดแดง นี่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  ดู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  เห็ดผึ้งนะครับผมเห็ดผึ้ง เอ่อเห็ดแดงเห็ดแดง เอาละ พ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดแดงดีกว่า เออ ปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวกิ้งกือมันจะมากินเอา ไปไปหาต่อพ่อแม่พี่น้องปะ หาต่อ โอ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะทำไมถึงเป็นแบบนี้ โอ้ หาแล้วหาอีกอยู่ โอ้ โอ้ยป่ารกมากรกจนขี้เกียจรก โอ้ยเห็ดละโงกเห็ดละโงกพ่อแม่พี่น้องเห็ดละโงกเห็ดละโงก โอ้ยเห็ดอะไรนี่เป็นดอกอุ้มๆนี่ทำไมมีแต่ไข่นี่ฮะ มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ มันมีแต่ไข่นี่มันไม่ใช่แล้วนี่ เห็ดอะไรนี่ นี่มีแต่ไข่เอาเตาะอยู่อย่างนี้นี่พี่พี่น้องนี่ เห็ดอะไรเนาะ เอ๊ะ นี่นี่เห็ดไข่ มีแต่ไข่มันนะครับ ไข่เห็ดนะครับไข่เห็ด ไข่เห็ดไข่เห็ด อ่านี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องนะนี่นี่นี่ แล้วบ่าวต๋อยขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ขึ้นคลิปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับวิธีการหาเห็ดของบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมพ่อแม่น้องโอ้ย บ้งก็ชอบเหลือเกินมาแย่งบ้งกินดีกว่าเพราะว่าบ่าวต๋อยก็อร่อยเหมือนกัน บ้งก็ชอบกินนะครับเพราะว่าของอร่อยขอ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมบอยน้อง ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม